หลาย ผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ขอประกาศว่า
โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับวันนี้
Bottom สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ ใช่ เด็ก top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่นี่น่าจะเยอะ
เกินเกินห้าเกินสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเขา
ว่ามันเป็นปัจ
ครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวลองก่อน ในอีกสิบปีข้างหน้าก็คงจะเป็นพลเมืองนะครับ แล้วก็เป็นพี่น้องประชาชนที่ สู้แบบเคียงบ่าเคียงไหล่กับทุกท่านนะครับอาจจะไม่ได้อยู่ในสภาเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็จะอยู่ทั่วประเทศ อยู่ทั่วเอเชียอยู่ทั่วโลกเพื่อที่จะได้ไปเรียนรู้ไปซึมซับอะไรที่เป็นอะไรที่ใหม่ๆที่ประเทศไทยอาจจะยังไม่มีหรือไม่เข้าใจเพื่อที่จะกลับมาช่วยเหลือประเทศชาติให้ได้มาก